ครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นไดงวดที่แล้ว
งวดที่แรกมันก็เขาเรียกกันนั่นเฮานะ
เลยคำนวณน่ะ
เนี่ยคำนวณ
คือบ่เอาตัวมันถูกมาปล่อยบัดนี้ เป็นหยังคือตัดเอาตัวบ่ถูกมาปล่อย
ว่ามีเก้าหกหกเก้าอยู่ก็เว้ากันอยู่นี่
มีมี
อ่า
เลขเลขอยู่ในส่วนใหญ่เจ้าน่ะมันเข้าเด้นั่น
แม่น
เออเจ้าห้วยโอ้ยไปบัดไปเอามาบัดไปเอา
ซุ่มบ่ออก
ซุมบ่ออกมามา <laughs> โอ้ยแต่ว่าก็คือว่าล่ะผู้ใดบ่บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดแต่ว่าอยู่ในหั้นมันมันมีออกก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
มันคิวคือฝันขี่กับคน
แต่
คนมีโศกเนาะขี่มอไซค์น่ะ
โอ้แม่นตั่วล่ะเนาะ
อ่า
อามอไซค์แหม
แม่น
รอดพ่วงออกอะเนาะ
โอ
ถอดพ่วงออกขี่น
้ เรามองข้ามคักแน่แท้เนาะ
ม่องขาม มีเทั้งหนึ่งเทั้งหกเทั้งเก้าเนาะ
เออ
อันฝันไอ้ขี่มันแม่นเนาะรถคันแปลกอยู่
เออ แม่นอีหลีตั่วล่ะอิหยังเกาะทะเบียนอิหยังเกาะหือ
ห้าศูนย์หกเก้า
5069น่ะมันออกตรงๆตัวนั้นน่ะ
หนึ่งเอียงก็
หนึ่งกน
หนึ่งก้อน
1 กน
ฮอดสามโตพุ่นน่ะ
5069ตัว
เขาทั้งสามตัว
ฮอดสามโตพุ่น
เออนั่นเราก็เขียนอยู่เดะทะเบียนรถก็เขียนเขียนตลอดอยู่เดะ
เขียน เขียนตัว
FT เพิ่น เพิ่นก็มองมองข้ามเราก็มองข้ามคือกัน
งานมองขามมือกันฝันว่าไอ้ขี่รถ
อืม แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่าเว้าแล้วก็ได้ เอางวดนี้ก็เอาใหม่ปู่เพิ่นตั้งสิให้อยู่ดอก แต่ว่าเราเอาบ่เป็น
งาน
เนาะ
มันให้เทียมเทียมๆไป
เออบ่เทียมน่ะเนาะออก96น่ะทะเบียนรถแหมเจ้าฝัน
ก็แม่นอยู่
ถอดพ่วงออกไปขี่กันกับ
อืม
อ่าคนมีโชคนี่เห็นบ่นี่
แม่น
นั่นเด้อัน96ตอนเลขมันออก96บ่แม่นบ่
เก้าหก
เก้าหกตัว
เออมันออกตรงๆตัวนั้น
หนึ่งเก้าหก
กลางเลย
อืม
กับฝันว่าได้ไปกลางตรงป่านเห็นบ่
งวด อืมๆๆ
เรียกมันติดแปดมีอยู่สามตัวในอั่น
เออ
ในล็อกน่ะ
นั่นเห็นบ่
มันมีเก้าแปดแปดห้าครับแปดหนึ่ง
อืมเอาแล้วงวดนี้เด้นี่
งวดนี้ก็เอามาแล้วตัวเฮ็ดแล้วตัว
โอ้งวดนี้ลงแล้วแม่นบ่
ค่ะชุดเต็มมามาแล้วน่ะสามารถเลย
ลงแล้วดิ
โอ้
มันติดมาแล้วดิ
งวดนี้ชุดเตรียมมางวดนี้ชุดเตรียมแต่เรื่องคอยฟังความฝันเบิ่งชุดเตรียมซะก่อน
นี่
เป็นไดทั้งเบิดมีจักตัวเลขชุดเตรียม24
ยี่สิบสี่ เออ มันหาสูตรตัดบ่ทันได้คักเด้อ
อันนี้คือเลขชุดแนมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
อ่า
เอาไว้แนมบ่แม่นเอาไปซื้อชุดตัวคันเอาไปซื้อชุดตัวมันสิได้กำไรบ่ล่ะนี่
ได้อยู่สองร้อยกว่าบาทซื้อซื้อย่างละพัน
บ่ บ่โอ้ยได้200กว่าบาท
อืม
โอ้ยเอ้าคัดออกมาบัดนี้คัดตัวนี้ไปบ่เรื่อง
บ่บ่บ่ทันได้ครับ
ยังบ่คัดเนาะเอาชุดเต็มไปแนมๆมันก่อนเอา
บ่ทันได้เฮ็ด คือเตรียมไปแนมมึงก่อน
อ่า อันเลขบ่มีอยู่ในนี่ห้ามไปลงทุน
แม่น
อันตรายมาก
อันตราย
อืม
บ่ฝันเลยบ่พ่อหลังปีใหม่เฮามานี่
ฝันเมื่อคืนนี่นะ
ฝันอยู่
บ่
เมื่อคืนฝันไปหน้าโอ้หน้าเฒ่าแม่พุ่นหน้าเก่าเจ้าของ
อืม
หน้าตรงเก่า
อืม
ไปก็ไปโรงน้ำไก่ไก่อยู่ในน้ำไหม
ไก่
อะ แต่ว่าในตีเลข
เก้าหนึ่งบ่บาดนี้สิออก
จัก
อืม
ไก่นี่เทิงลูกเทิงแม่นี่เป็นไก่เจ้าของเลี้ยงไว้ แต่บ่ทันได้ไปเอามาว่าซั่นความฝัน
เออ
แต่บ่อยู่เทิงโคกพาลูกอยู่ในน้ำหมดผู้แม่
อืม
ไก่น่ะ
เออก็เลยไปจับขึ้นมาจับขึ้นมาจับเอาไก่เจ้าของน่ะขึ้นมา
อืม
จับมาหมดคู่ตัว
ไก่
ไก่อยู่ในน้ำ
ไก่อยู่ในน้ำ
อืม
น้ำก็หนึ่งไก่ก็เก้า
ไก่ก็เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
บัดนี้ก็ไปก็ไปเห็นรอบเขารอบหรือไส้เขาจั่งซี้ล่ะใส่ไว้มีเทิงปลาดุกเทิงกุ้ง
อืม
ก็ของ
อืม
นั่น
พี่น้องนั่นล่ะ ก็เลยเอาของมันกูสิเทกเอากุ้งไปลาบว่าซั่น
ไปก้อย
ไปก้อยไปลาบ
สิบ่คืองวดอันที่แต่เรื่องฝันว่าได้ไปเอาปลาบ่เนาะอยู่ในด่างเขาน่ะหลายๆน่ะ
อืม
อืม
อืม อยู่ในตรง
เอออยู่ในตรงในลีน่ะ
อืม
อืม
บัดนี้เอาเอาแล้วก็เจ้าของมันก็มาก็ว่ากูสิเอากุ้งไปก้อยเออๆเอาโลดว่าซั่นว่า
กุ้งอะเก้า
อืม กุ้งนี่เป็นกุ้งน้อยเนาะแม่นบ่
แม่นกุ้งฝอยน้อยเรา
อืมกุ้งฝอยน้อย
กับปลาดุกอยู่ในหั้นปลาดุก
อืม
อืม
ตัวหนึ่ง
อืม
พี่ไก่นี่หลายแม่อยู่ ไปจับมาทั้งลูกทั้งแม่มันจับขึ้นจากน้ำขึ้นไปโคก ไปจับเอานะ
อืม ครับ
ไก่ไก่เจ้าของในฝัน
โอ
คันปล่อย้ไว้หั้นมันเหมือนเป็นคือทรงไก่ป่านี่
อืม
ไปจับเอาหมดคู่ตัวติดกับเก้ามีบ่เลขนั่น
ตีกับเก้ามีเก้าสองอันนี้
มีเก้าสอง
ตัวเดียว
อืม
ตัวเดียวโดดๆเลย
เออ
ไก่กับเก้า
กลับตัวนี้กลับบอกรถ
แม่นอยู่
กลับเป็นสองเก้า
อืม
ก็สิซื้อติดกับเก้าวะ
ว่าเพิ่นเด่นนี่คือเด่นหลายตัวแต่หมายความว่าจั่งใดสองแปดสามสี่นี่
หลักสิบเด้
หลักสิบบ่นี่
แม่นเด่นหลักสิบ
คือบ่เขียนว่าหลักสิบแหน่ซั่น
บ่แม่นส่วนมากมันจะเข้าเป็นหลักหน่วยเดะ
โอ้เออหลักหน่วย
อืม
แต่ว่าหั้นมันก็
มีห้า
มี
เก้ามีห้า
มีเก้ามีห้ามีศูนย์มีหนึ่ง
บ่
งวดว่างหั้น
หลักหยังนี่หลักหยังเอาดี
หลักหน่วย
ฮะ
ๆหลักหยังที่เฮ็ดสูตรตามสูตรนี่มันหลักหยังพอเรื่อง
มันเคยเป็นหลักหน่วย
เคยเป็นหลักหน่วยบ่
หลักหน่วยประจำ
แต่ว่าสูตรมันเป็นสูตรหลักหยังนี่
ไส
สูตรมันแท้ๆนี่เป็นสูตรหลักหยัง
หลักหน่วย
สูตรหลักหน่วยเอาหลักหน่วยเขียนหลักหน่วยนำ
อืม
FC เพิ่นสิสับสนนะเอ้า
ส่วนมากมัน
เขียน
ส่วนมากมันเป็นหลักหน่วย
เออ
มีงวดบางหั้นเก้าไปอยู่
หลักหน่วย
หลักสิบ
บ่
ห้าก็ไปอยู่หลักสิบเบิ่งหั้น
บ่
มันมันของหัวก็เปลี่ยนเดะ
บ่ผมก็เป็นงวดบางหนึงนี่
ตาม แม่นตามที่จริงมันสิเข้าหลักหน่วยตรงเป๊ะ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 มาโลด
เออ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 เขียนว่าหลักหน่วยอืมเลขหลักหน่วยก็มีสี่ตัว
แม่น
เออ นี่ FC เพิ่นสิได้เอาไปเป็นแนวทาง เอ๊ะว่าเพิ่นเลขหลักหน่วยนี่คันมาตัวนี้ล่ะมีโอกาสจังซี้นะ
แม่น
เอ้าเรียบร้อยเอาถือโซ่ใหม่บัดนี้
อืม
อ่าครับ อ่านี่ครับผมเลขสี่ตัวนะครับ เลขสี่ตัวด้านบนที่เห็นนี่นะครับ มีสองมีแปดมีสามมีสี่อ่า
ส่วนมากสิมาหลักหน่วย
มีสี่อ่ามีสองมีแปดมีสามมีสี่นี่คือหลักหน่วยครับอ่าแต่ว่าจับคู่นี่ บนก็ได้ล่างก็ได้แม่นบ่
แม่น
เออ
บางหันก็เข้าบนล่างไง
มีกลับบ่เลขในชุดนี่ให้กลับบ่หรือจั่งใด
แต่ตามที่เคยเฮ็ดมานี่ มันบ่เคยกลับนะโดนๆคืองวดบางหันน่ะ
อืม
แต่เข้าบนล่าง แต่มันผันเป็นเป็นกลับ
อื ม
งงคือกัน
โอ้
แต่ส่วนมากมันสิเข้าตรงเป๊ะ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 ไปโลด
อ่า เอาชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับผม เลขในชุดนี้เป็นบนเป็นล่าง อ่า เลขในชุดนี้โดยส่วนมากเพราะเรื่องบอกว่า
เป็นบน
ไม่ต้องกลับบ้านสอ
อืมอืม
สำหรับเลข CC กับ 00 ที่เราเขียนไว้นี่
เป็น
ห้ามกลับโดยเด็ดขาด
เออ4400 อย่ากลับ
เออ ห้ามกลับโดยเด็ดขาด
เดี๋ยวสิตัดให้อยู่อัดนั่นอยู่
ฝันประกอบจังหน่อยกันไหมติ
ฝันประกอบก่อนจั่งฝันคือมื้อคืนนี่ เดี๋ยว
ตีเป็นเลขบ่จังฝันเมื่อคืนนี่ที่ตีเป็นเลขว่าดุลพินิจเพราะเรื่องนี้ที่พิจารณาวางไหนในส่วนตัวเลข
ส่วนตัวเลขนี่ติ
ฝันว่าฝัน
ฝัน
ครับ
เลขอยู่นี่บ่มี ลงไปเอาไก่ในน้ำกับกุ้ง
อืม
ตามฝันนี่
กุ้งนี่เก้าแน่นอนเด้อกุ้ง
แม่นบ่
กุ้งนี่มาเก้าแน่นอนเฮ็ดได้ก็มา
จักถ้าเบิ่งก่อน
อืม
อันใดไปเบิ่งทำนายฝัน
อืม
เดี๋ยวสิไปคัดเลขออก
ขึ้นมากตัวใดหลายกว่าหมู่บัดนี้อยู่ในชุดนี้โดยส่วนตัวเด้
สิคัดเอาสามแถวนี่เลข
ไหน
อืม
ขึ้นมากตัวใดนะตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นมากตัวใดที่ยังบ่คัดนี่ล่ะ ขึ้นมากตัวใดนะ
ศูนย์ มักศูนย์
เม็ดเดียวนี่
เม็ดเดียว
ศูนย์
ศูนย์
อืมโอ้น่ะ
สิเอาศูนย์มาจับใส่สี่ตัวนี้เดียว
ศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์สี่เลย
แม่น
อืมนั่น
กลับเอา นี่มันก็มีมาเหมือนกันนี่
โอ้ยเป็นแต่เสียดายตั้งแต่ความฝันนั่นล่ะเฮาฝันบ่หัวซ่าจ้าเนาะ
อืม
เก้าหกแหมเลขทะเบียนรถแหม
แม่นอยู่
ตะกี้วังสองสามสี่งวดขึ้นหลังก็คือพากันซื้อแตกจนๆอยู่เลขทะเบียนรถ
แต่ฝันเกี่ยวกับรถติ
เออว่าแต่ฝันเกี่ยวรถซื้อทะเบียนรถรถ
ถูกเขาอีหลีเนาะฝันยามใดรถคันนี้เนาะ
เออโอ้โอ้อันฝันเกี่ยวกับรถเข้ารถน่ะ เห็นบ่ผู้เพิ่นว่าคันใบโพธิ์ออกนี่สิให้ถูกถูกอีหลีฝันน่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาฝันบ่มองไปจุดในจุดนั้นหลาย
แม่น
เฮาเพ่งเฮาเล็งไปทางจุดใหม่ให้ว่า โอ้น่าเสียดายอยู่ดอกว่าแล้วก็ได้เนาะ
แม่นอยู่สิได้ล้างอยู่รถบ่ได้ล้างโดนแล้ว
เอาล้างได้แม่เนาะฮะขี้ให้ขี้ดินโอบคักแน่เลยต่อ
อืม ล้างคือปู่ว่า
อืม
ล้างมันสะอาด
ล้างล้างแล้วมันสิเลขสิออกติ
อา แต่ป่านนั้นก็ยังออกอยู่
อืมออกอยู่ดอกงวดสิมาปู่สิว่าจั่งใดก็คอยตามความเคลื่อนไหว ให้สังเกตดีๆว่าพอเรื่องสิฝันว่าจั่งใดแต่แต่ละงวดนี่ครับ งวดวังหนึ่งนี่ก็ถามว่าพลาดบ่พลาดเด้อเลขพอเรื่องบ่พลาดเด้อครับ FC ครับผมไม่พลาดนะ เพราะว่าคันสิเว้าว่าเลขภูมิกกโพแล้วนี่ก็อาศัยเลขฝันนั่นล่ะปู่เพิ่นสิมาว่าจั่งใดแม่นบ่ซึ่งงวดวังหนึ่งก็ฝันว่าได้ขี่รถเนี่ยมันจังๆเลยดิทะเบียนรถ
แม่น แม่น เอาทั้งสามที่
ผู้ถูกนำก็สิมีอยู่หือจั่งใดก็บ่จักเนาะ
ก็ยังว่าผู้เพิ่นจับไปซื้อก็สิถูก
อืม
อืม
อันนี้แม่บันเทิง
อ่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกอ่าถูกผิดเป็นเรื่องธรรมดาเอองวดสิมานี่ก็เอาใหม่เนาะ
เดี๋ยวสิตัดให้ดอกอยู่ในนี่ละ
เก้าหกเก้านี่มันออกเก้าหกหรือหกเก้าวงหนึ่งหั่น
ออกหกเก้าเก้าหกนี่ละ
เก้าหกหรอเก้าหก
อืม
อืมหกเก้าเก้าหกอ่ะอากาศก็หนาวขนาดนอนอยู่ทุ่งบ่หนาวปานหยังบ่ล่ะ
เมื่อหนาวแล้วมีผ้าห่มอยู่
บ่
มันมีของแม่
สองผืนพู้น
ของเก่า
อ้าวก็ชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวเลขพ่อเรืองภูมิกกโพเอาวันนี้ก็สิรบกวนพ่อเรื่องซ้ำนี่แหล้วเนาะพ่อเรื่องเนาะ
ครับ
เออมันสวยไปหน้ามาหลังว่าเพิ่นผู้สิไปหน้ามาหลังอ้าวขอบคุณพ่อเรื่องหลาย ๆ ครับผม
ครับ